สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามาทำการ Flash BIOS Mainboard MSI B365M PRO-VH นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์ BIOS จากเว็บไซต์นะครับ ของผู้ผลิตเข้ามาไว้ในแฟลชไดรฟ์ก่อนในหน้า root และแตกไฟล์ไว้นะครับ จากนั้นก็นำมาเสียบไว้บน Mainboard แล้วก็เปิดเครื่อง แล้วก็ทำเหมือนกับคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือกด delete หลายๆ ครั้งติดต่อกัน จนเข้าหน้า BIOS นี้ พอเข้ามาแล้วให้เข้าสู่เมนู mflash ครับ กด enter เขาบอกว่า System เนี่ยจะทำการ Reboot อัตโนมัติ แล้วเข้าสู่ Flash Mode ต้องการจะทำเช่นนั้นเข้าสู่ Flash Mode ไหม Yes จากนั้นเมื่อเข้าสู่ Flash Mode ปุ๊บ เครื่องจะทำการ Detect หา Flash Drive ก็จะเห็น Flash Drive ที่เราเสียบไว้กับไฟล์ที่เรานำมาใส่ไว้นะครับ ก็จะพบเห็นไฟล์ e7c31ims.150 ให้เราทำการเลือกไฟล์นี้กด Enter เขาถามว่าคุณมั่นใจที่จะเลือกไฟล์นี้ไหม ตอบ yes ครับ จากนั้นก็รอครับ เมื่อกระบวนการ Flash BIOS เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ให้เรากด delete หลาย ๆ ครั้งติดต่อกันเช่นเคยนะครับ จะเข้าสู่หน้า BIOS นี้ แล้วก็เช็คที่ BIOS version นะครับ ก็จะเห็นว่าเรา Flash BIOS ได้สำเร็จแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่า ภาพวันที่เรายังคงกอดกันไว้ อุ่นแค่ไหน ยังคงตามหลอกล้อนทุกเวลา หลับฝันในห้วงนิทรา ยามหลับ